มวยทั้งคู่นะคะ
แม้วันนี้ทางท่านรองประธานสภา อภิศักดิ์ศิลธรรมนะครับยังอยู่นะครับนี่ ประธานน้อยนนหล่องนะครับยังอยู่เนาะ นี่ยังอยู่ แล้วก็อีกหลายๆท่านคุณจอยครับมาถือว่ารายการมวยนั้นนี้เป็นนัดกุศลอย่างแท้จริงนะครับ ใครที่จะต่อพ่วงสิบแปดล้อยี่สิบล้อยี่สิบสองล้อนะครับติดต่อที่ อู่ช่างออสครับนี่ท่านเลขาออสประภาสสำลิดนะครับ อยู่แยกพายุหน่อยๆครับเลยนิดเดียว
ค่ะ อ่ะขอบคุณทั้งผู้ให้และก็ผู้รับขอบคุณท่านผู้เกียรติของเรา โซนนั้นเพราะว่าบอกเลยว่าเทศกาลโซนอุบลราชธานีนี่มีสามที่แต่ของอาจารย์บอยโนนคูณนี่คือที่สิรินธรชมฟรี
ครับ เห็น ครับ
แล้วก็สีเมืองใหม่เซียนคมลาดควายก็ชมฟรีแล้วก็คำให้ใหญ่ดอนมดแดง
ครับ โอ้โห ไม่ฟรี
ผู้กองอ๋อยดาบอุ่นแล้วก็อบตออสจัดนะ
รายการนี้ไม่ฟรีนะคุณจอยไม่ฟรีไม่ฟรีไม่ฟรี
ครับใช่ ค่ะ เอาเราก็ชัดเจนนะคะสำหรับ
ครับ ครับ
ฝ่ายประชาสัมพันธ์ของเรานะคะทั่วถึงทุกศึก
เออ ครับ
แล้วก็ในวันชัยบอกว่าโอ้วันที่สองธันวานี่ มวยดีปะทะหมอลำใจเกินร้อยนะจ๊ะ พ่อเขมรน้อย เอาทีมงานเขมรน้อยที่ช่างถาด้วยค่ะทีมงานเขมรน้อย
ครับมาดู มาดูยกแรกครับแดงนี่พระจันทร์ฉายนะ ทราบข่าวว่าเป็น ท่านเลขาออสนี่เป็นเป็น เอฟ ซี นะเออเลขาออสประภาสสำลิดนี่เป็น เอฟ ซี นะครับ นี่พระจันทร์ฉายครับนี่จากเบญจลักษณ์ เอาปางกูนี่น้ำเงินครับ อืม มาวันนี้มา ถือว่า โตวันโตคืนเลยครับ หลานสาวของท่านเกษมสมเมืองนะครับ ย้อนไป เมื่อหลายปีก่อนนี่ถือว่าเป็นคู่ปรับกับเพชรสายฝนนะ
โอ้แถวหนองงูเหลือม
เออ แต่ว่าเพชรสายฝนตัวนี้น้ำหนักโอ้น้ำหนักเยอะนะครับ
เออ ค่ะ
ก็คงจะชกกันไม่ได้แหละคุณจอยเออใหญ่ขึ้นเยอะครับ
ห้าห้าสิบกว่าแล้ว
อ่า เอามาดูคู่นี้ครับพระจันทร์ฉายแดงครับ ประดับดาวน้ำเงินครับ
เดือนธันวาคมนี่รายการมวยหลายๆพื้นที่นะคุณเหยี่ยวดำนะเออโปรโมเตอร์เราฝากมาก็เปิดหัวตั้งแต่สามธันวาคม
ครับ ครับ
คุณอุ๊ดเอกบางไทรนะคะจัดที่โดมวิทยาลัยเทคนิคอุบลราชธานีนะคะสำหรับวันอุ๊ดเอกบางไทรบวกดาวค้าไม้สามธันวาคมสามธันวาคม แล้วก็ยังมี สิบห้าธันวาเสียกรหนองแปน ฝั่งหนองแปนใน ในเยียเสียกรหนองแปนสิบห้าธันวา
เล่นเกมหน่อยครับแฟนมวยอยากอยากอยาก ออกกำลังกายเอออ้าวยกสองครับ นี่เชื่อว่าทั้งคู่นี่รู้หน้าที่ครับไม่ต้องไม่ต้องรอให้กรรมการเตือนเลยครับ ยกสองครับ ยกสองครับ ยกสอง ยกที่สองครับ พระจันทร์ฉายครับ วันนี้วันนี้จะมีโอกาสได้ฉายหรือเปล่าต้องดูครับประดับดาว นี่น้ำเงินครับนี่ซ้ายครับ ยกที่สองครับ อุ้ย เอานี่ครับมาแล้วครับพระจันทร์ฉายครับมาจัดเป็นชุด โอ้ยหนักแล้วครับหนักแล้วครับ หนักแล้วหนักแล้วครับหนักแล้วครับโอ้ย มาแก สนุกอยู่ข้างเดียวเอาประดับดาวออกต้องออกครับ ยกสามครับ มาดูว่าทางพระจันทร์ฉายครับ อ้าวจะฉายต่อเนื่องหรือเปล่าครับประดับดาวน้ำเงิน คู่ที่ห้ายกนะครับ ดูครับเกือบก้านคอ อืมเอามาแล้วครับเข่าของประดับดาวครับ สู้แล้วครับประดับดาวสู้แล้วครับไม่ถอยแล้วครับ ไม่ถอยแล้วครับประดับดาว เอาคล้องแล้วคล้องแล้ว คล้องแล้วครับโอ้ยเอา แม่มาแล้วครับมาแล้วครับเข่ามาแล้วครับประดับดาวครับ นี่ยกที่สามนี่ครับ พระจันทร์ฉายนี่เบญจลักษณ์ประดับดาวนี่ปรางกู่ครับ อืม แม่วางแผนสู้ในยกสามครับประดับดาว แข้งซ้ายครับอ้าวดูครับ ลูกแข็งแรงนี่ถือว่าพระจันทร์ฉายนะครับ ดูครับดูครับดูครับ เอาให้เต็มที่ครับ อืมมาเป็นละลอกเหมือนกันนะเพลงเข่าของ ประดับดาวครับ นี่ไม่ทราบว่าอาจารย์กิตินี่มาด้วยหรือเปล่าครับอาจารย์กิติอวัฒนานะครับ เอาเอา เอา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 โอ้ โอ้จบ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  รางวัลค่าตัว ท่านสามารถนนทศรีครับมอบรางวัลค่าตัวนักมวยครับนี่จบยกสี่นะครับ นี่ถือว่าเป็น ที เค โอ นะครับ ชูไปที่พระจันทร์ฉายน้ำเงินอย่าเพิ่งลงครับน้ำเงินอย่าเพิ่งลงรับค่าตัวก่อนรับค่าตัวก่อนเชิญท่านนายกสามารถครับ ขอบคุณท่านสามารถนนทศรีครับ จาก จากจากอาจารย์นะมาผันตัวเองมาเป็นนายกครับ บอกว่าไม่ชอบสอนน้องๆครับ มาอยู่ฝ่ายบริหารครับอ่ะนี่ครับสรุปพระจันทร์ฉายนะครับ